โอ้โห อะไรนี่
ครูหน้าไหนอะ
ทำหมายเลขหนึ่ง
อ่ะ Stop your mouth หันหน้ามาทางครูก่อนลูก เด็กๆหันหน้ามาทางครูก่อน ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
Good morning student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yeah, I'm fine, thank you, teacher.
โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราทำคณิตศาสตร์ก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเล่นเพื่อสนาม ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่หน้านี้เหรอลูก
ไม่ตีคอยาว
หน้าสารบัญหน้าที่อะไร
ไม่ตีคอยาว
26
26แล้วเหรอ
ถึงหน้า26
มันเหลืออีกไม่กี่หน้านะ
เรา
อ่ะ เด็กๆ เปิดสารบัญหน้าที่ 26 อ่ะ เดี๋ยวคุณครูอธิบายสองหน้าเลยนะ สารบัญหน้าที่ 26 นะคะ
นี่ไง
เขาบอกว่าสิ่งใดวางอยู่ด้านบนของหมวก
นั่น
อะไรคือด้านบนของหมวก
ห้า
ผ้าเราก็ใส่หมายเลขอะไร
สาม
ใส่หมายเลขอะไร
หนึ่ง
1สิ่งใดอยู่ด้านบนของหมวกก็คือหมายเลข1นั่นเองก็คือผ้า ต่อไปเอาฟังนะ ฟังนะ เดี๋ยวเวลาทำไม่ได้นะลูก ต่อไป สิ่งใดวางอยู่ด้านบนของถุงเท้า
ถุงมือ
ถุงเท้าคืออะไร
มือ
ถุงมือคือหมายเลขเท่าไหร่
สอง
2เก่งมาก
เขียนหมายเลข2ใช่ไหมคะ
ต่อไป สิ่งใดเขียนหมายเลข2อันแรกเขียนหมายเลข1อ่ะเขียนเลยเขียนเลย
ตามมา
ปล่อยให้เถอะ
อ่ะ ต่อไปก็หมายเลข2เพราะว่าเดี๋ยวอธิบายแล้วไม่จำ นั่นแหละไปทำก่อนได้ยังไงอะน่ะ เขาไม่ได้ทำตามสเต็ปเลย ต่อไป สิ่งใดวางอยู่ใต้ตู้ หมายเลขอะไรคะ
หมอน
หมอนคือหมายเลขอะไร หมายเลข5ต่อไป สิ่งใดวางอยู่ใต้ตู้ ในตู้ ในตู้
พี่เกมอยู่สีแดงกับพี่เกิ้ลนะ
ได้
สีอะ
สิ่งใดวางอยู่ในตู้ลูก ฮะ
ก็มีแต่ห้ากูค่ะ
อะไรบ้าง 1 2 3 4ใช่เปล่า ที่อยู่ในตู้มีกี่ชิ้น
มี
4 ชิ้น อ้าว1นับ1
สองสามสี่
4 ชิ้น ต่อไป สิ่งใดวางอยู่นอกตู้ มีอะไรบ้าง
ตะกร้า
ตะกร้ากับอะไรลูก
หมอน
หมอน อ่ะ หนูทำหน้านี้ก่อน หนูเขียนก่อน เขียนก่อน
เขียนได้5 ที
สิ่งใดวางอยู่ใต้ตู้ ก็5ไง ใต้ตู้ก็5
ไม่ก็หกไง
อ่ะ ได้ยัง
อย่างนี้ป่ะ
ปาล์มแล้วนั้นถุงดินสอใครอะลูก
ป้า
ฮะ
ถูกไหมคะถูกเขานี่ก็ต้องสี่
ถูกลูกเก่งมากเก่งมาก
ถูกครับสอง
ถูกค่ะ มาครูขอ
ครูครับทำไมเราสามารถเขียนถูกหรือสองแล้ว
ช่วยปาล์มหน่อย
เขียนเลข
คุณช่วยปาล์มหน่อย
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวครูเอาของ
โอ้
หน้าไหนเมื่อกี้ครูเปิดให้แล้วว่าปาล์ม เขียนตัวเลขก่อนปาล์มเขียนตัวเลขก่อน หนึ่งบอกเขาด้วย
สองเลย
มา
โอ้ครับ
ขอดู ใช่
เก่งมากครับ
ครูนะ
บอก โอเคเก่งมากครับ ต่อไป ตามเขียนให้เสร็จก่อน หมายเลข4อยู่ตรงไหน 4อยู่ตรงถุงเท้า นี่
ครูครับ
หนูเขียนตัวเลขได้คุณครูก็ดีใจแล้วเนี่ย
ต้องเขียน
โอเค เฮ้อไม่ใช่อัมพล
สี่เขียนไปเลย
ผิดข้อนึงอ่ะ
ข้อหนึ่ง
สี่ที่เขียนสี่ลูก
โอ้โห
สองตรงไหนอะ
อันนี้สิ
สอง
สี่อะไรหก หก
เอายังลบหายไปไหนอะ
ยังลบหายไปไหนอะ
สี่อยู่นี่ไงลูกเนี่ยอันนี้ผิดอย่างดีอันนี้ผิดนะลูก
อ้าว
เขาถามว่าสิ่งใดวางอยู่ด้านล่างของถุงมือ ก็คืออะไรนั่นเอง
ถุงเท้า
ถุงเท้าก็คือเลขอะไร
สี่
ถุงเท้าก็คือเลขสี่
ครูเลขสอง
อะไรสี่ เขียนเลขสี่แล้วอะโบอิงบอกว่าหก อ้าว
อ้าวบางคนยังงงอยู่เลย
โบอิงบอกว่า
สิ่งใดวางอยู่ด้านบนของถุงเท้า ก็คือ2สิ่งใดวางอยู่ด้านบนของด้านล่างของถุงมือก็คือ4เห็นเปล่า
อันนี้ห้า
อันนี้4นะ สิ่งใดวางอยู่ใต้ตู้ ใต้ตู้ก็คือ5เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตอบพร้อมๆกัน เนี่ยต้องไวนะตามต้องไวนะ ข้อที่ 1ข้อที่1อ้าวดู
ไม่ลบ โบอิงลบใหม่
สิ่งใดวางอยู่ด้านบนของหมวก
คุณ
หมายเลขอะไร
หนึ่ง
1ต่อไปสิ่งใดวางอยู่ด้านบนของถุงเท้า ถุงมือก็คือเลขอะไร2ข้อนี้ก็เป็นเลข2ต่อไปสิ่งใดวางอยู่ด้านล่างของถุงมือ ด้านล่างของถุงมือก็คืออะไรนั่นเอง
หมายเลขสี่
ถุงเท้าหมายเลขอะไรลูก
สี่
หมายเลข4ต่อไปสิ่งใดวางอยู่ใต้ตู้
ห้า
หมอนก็คือหมายเลขอะไร
ห้า
5ได้ยัง ต่อไปสิ่งใดวางอยู่ใต้ตู้เลย วางอยู่ในตู้วางอยู่ในตู้ วางอยู่ในตู้
ตะกร้า
1 2 3 4 นี่ไงมันอยู่ในตู้
บวก บวก
ก็นี่ไง1 2 3 4ไง
1 2 3 4
ต่อไปสิ่งใดอยู่นอกตู้
บวก
5กับ
5 กับ 6ครับ
6
5กับ6
5 6
เข้าใจยัง you understand?
เย้
Yes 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 รอเดี๋ยวคุณครูรอคุณครูรอ
ไปพี่ทำเลย ไปพี่ทำเลย
ไอ้โบยังเป็นเลข6อยู่นั่นนะลูก
ไป
นี่มันหมายเลขสี่
เนี่ยอันนี้ก็เป็นหมาย4
วิ่งดู วิ่งดู
โอเค
มี
ต่อไปอีกหนึ่งหน้า
ใช้เลขนี้พอแล้ว
เอานะพร้อมยัง
ใช่
พร้อมหรือยัง Are you ready?
Yes
Are you ready?
Yes
ต่อไปสัตว์ตัวใดอยู่ข้างหน้า
ช้าง
อะไรคะ
ช้าง
ข้างหน้ายีราฟก็คือช้างเลขหมายเลขอะไร1ต่อไปเขียนเลข1ยัง ไปแล้วเขียนเลข1ยังเร็ว
ไม่ใช่ครับ
ตรงนี้เขียนเลขหนึ่ง
ไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยวช้าง ช้างเขียนเลขหนึ่ง
อ้าวปาล์มหมายเลข1
คนมีใคร
เฮ้ยหนึ่งไทย
นี่อันนี้นะลูกปาล์มนี่
มันคือหนึ่งไทย
พอให้1ไทยมาก็ต้องเขียน1ไทยนะลูก
เอายางลบมา
ทำไม เดี๋ยวกล้องก็ใหญ่เกิน
ต่อไป ได้ยัง1ไทยได้ยัง
ได้
แล้ว
อ้าวได้แล้วครับสิลูก ต่อไปสัตว์ตัวใดอยู่ด้านหลังจิงโจ้
อยู่ด้านหลัง
กระต่ายหมายเลขอะไร
หมายเลข 4
5หมายเลข5ไทยใส่เข้าไป
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
หมายเลขห้า
หนูดูตรงนิ้วมือครูและสังเกตสัญลักษณ์ของรูปภาพ
กระต่ายใช่ไหม กระต่าย
อันเรียบร้อย
อ้าวต่อไป สัตว์ตัวใดอยู่ระหว่างยีราฟกับจิงโจ้ยีราฟกับจิงโจ้สัตว์อะไรคะ
หมี
หมีเก่งมากค่ะหมายเลข3ค่ะ หมายเลข3
นี่เหรอ
หมายเลข3ใส่ตรงนี้นะลูก
หมี
อำพลหนูใส่ถูกหรือเปล่าเนี่ยหมายเลข3ใส่ตรงนี้นะ
หมายเลขสาม
3อ้าวโบยังไม่ได้ใส่เลยเหรอ
หมายเลขสามอยู่นี่
ใช่
หมายเลขสามตรงนี้เหรอ
หมายเลขสอง
ใช่ลูกใช่ลูกระหว่างยีราฟกับจิงโจ้ไง ต่อไป สัตว์ตัวใดอยู่ระหว่างช้างกับหมี ช้างกับหมีก็คืออะไรนั่นเอง
นี่ไง
ยีราฟนั่นเองหมายเลขอะไรคะ ยีราฟหมายเลขอะไรคะ2ลงมือทำ
นี่เหรอ
ตรงไหนอะครูแค่สอง
สองไทย
นี่ไงทางนี้ไงช้างกับหมีไงระหว่างกลางก็คือยีราฟ ช่องนี้ เนี่ยคุณครูกลางให้ดูแล้วเนี่ยช่องนี้เห็นเปล่า
อ้าว
หมายเลข3หมายเลข2
นั่นหมายเลขสอง
เลขสองอยู่ตรงนั้น
2 2 2
ช้างไง
นี่ แล้วสอง
อันเนี้ยมันสำคัญตรงไหนรู้ป่ะนักเรียนต้องทำไมอ่านได้ด้วยถ้าอ่านไม่ได้มันจะทำไม่ได้ลูก
ตัวนั้นตึก
หนึ่งก็อันแรกไง
สองใช่ ก็ใช่
หนึ่งอ่ะคืออันแรกเลยนะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ไหนโบเดี๋ยวดูสิลูก
นี่ครูดู
นี่มันไม่ใช่หมายเลขสอง
2
สอง
เก่งมากคุณ อันนี้หมายเลข1
หมายเลขสอง
1ไทย
โอ้
1
หนึ่งไทย ไทยอะไรอย่างเงี้ย
หมายเลขสาม
หนึ่งไทยไว้เขียนนะครับ
หมายเลขห้าอยู่นี่
ปาล์มได้แล้วว่าเก่งเว้ย1ไทยนะคะเขาให้โจทย์เลขไทยมาเราต้องเขียนเลขไทยนะ
ไม่อันบ้านสุดท้าย
เราได้ไป4ข้อแล้วเหลืออีก2ข้อ
อันสุดท้ายอ่ะ
ต่อไป อันนี้นะลูกดูนะดูที่เป็นกระต่ายนะดูตรงที่เป็นกระต่ายนะ เขาถามว่าสัตว์ตัวใดอยู่ไกลจากกระต่ายมากที่สุด เก่งมากช้างก็คือหมายเลขอะไร
หนึ่ง
หมายเลข1ใส่1ใส่เลข1ลูก
ครูหนูใส่เลข
ไม่ใส่ได้อีกใส่ได้อีก
ใส่อีก
เราสามารถใส่ได้อีกนะ
ใส่ตรงนี้
มันขึ้นอยู่กับโจทย์ที่มันถามเรา
ใส่ตรงนี้
ลบทำไมอ่ะ
นี่
เขาใส่ตรงนี้
หมายเลข1ลูกตามหมายเลข1
หน้าเนี้ย
โอ้
1 1ไทย
ทำไมมันยากจัง
มี
ไม่ยากแต่ว่าหนูไม่ฟัง
โบย
เปลี่ยนมันเยอะ
1ไงลูกโบหมายเลข1ไทย
หนึ่งสองอันเด้อครู
ฮะ
หนึ่งไทย
เธอให้มาดูวัดเธอ
นี่ ปาล์มตามทันเว้ยเก่งเว้ย
เฮ้ยกระดาษ
ปาล์มตามทัน
อันนี้เนี่ยหมายเลขหนึ่ง
หนึ่ง
ข้อสุดท้ายเดี๋ยวพี่แสนดีจะได้ทำมั่งสัตว์ตัวใดอยู่ใกล้กระต่ายมากที่สุด
จิงโจ้
จิงโจ้ก็หมายเลขอะไร
หมายเลขสี่
4ข้อสุดท้ายใส่หมายเลข4
ครูหมายเลขสี่
ถูกต้องค่ะ
ใส่ไปแล้ว
ข้อสุดท้ายใส่หมายเลข 4
ใส่ไปแล้ว
หมายเลข
แล้วเสร็จจากนี้คุณครูจะให้วาดรูปสัตว์ทั้งหมด5ตัว
โอ้
ไม่ยากไม่ยาก
โอ้ มันเป็นด้วยสัตว์
เราว่าเป็นเราว่าเป็น
เราว่าเป็น
เราวาดอะไรก็ได้เราวาดกระต่าย
เราตาล
จะวาดกระต่าย